ร้านลี้ป๋อเง็กเป็นร้านกุ้ยช่ายดั้งเดิมที่เปิดมายาวนานกว่า 40-50 ปีนะ ร้านเนี้ยมีไส้ให้เลือกมากมายหลากหลายไส้เลย ร้านขนมเบื้องสุอาภา เปิดมายาวนานกว่า 36 ปี เป็นร้านขนมเบื้องยวนสูตรโบราณที่ใช้เตาถ่านและน้ำมันหมู ร้านกระเพาะปลานายบ๊วน ร้านเก่าแก่สมัยอาม่าที่อยู่คู่ตลาดพลูมายาวนาน กระเพาะปลาเนี่ยชิ้นใหญ่มาก ไก่ก็ชิ้นใหญ่มาก ร้านไอติมไข่แข็งหมวยหลี ตำนานไอติมไข่แข็งของตลาดพลูร้านเนี้ยเขาตอกไข่ใส่กันสดๆเลย ร้านโตเกียวชาโค โตเกียวร้านดังจัดจ้านในย่านตลาดพลูเปิดมาแล้ว 7 ปี ลุงสีเขาจัดให้ไส้เน้นๆ
สวัสดีครับการมาสิทธิ์เสียไปครับก็วันนี้เป็นตัวแทนจากรสชาติไทยเหมือนเดิมเรายังอยู่กันที่ตลาดพลูครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาบ่ายแก่เลยแดดก็จะแรงมากก่อนที่เราจะไปชิมร้านอาหารต่างๆฝากทุกคนช่วยกันติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe รายการรสชาติไทยของเราด้วยจริงๆเราอยากเล่าเรื่องร้านอาหารและอยากชิมอาหารให้ทุกคนดูอีกนานๆเลยครับเดี๋ยวเราเดินไปไม่ไกลครับเดินตรงไปเลี้ยวซ้ายก็จะเป็นร้านกุ้ยช่ายละเดี๋ยวมาครับเดี๋ยวผมพาไปดูกัน
รสชาติไทย
โอ้ ขออนุญาตนะครับสวัสดีครับพี่โจ๊กอันนี้ร้านตีปองเง็ก
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ลีปองเฮกฮะ ตามจริงเป็นชื่อของอาม่าฮะก็คือใช้เป็นชื่ออาม่าเป็นชื่อร้านเลย
อ๋อ แสดงว่าร้านเนี่ยครับคนที่เป็นคนเริ่มคนแรกก็คืออาม่าของพี่โจ๊ก
ตามจริงเนี่ยคือตั้งใจเปิดร้านให้กับอาม่าเพราะเหมือนกับว่าอาม่าเนี่ยเขาเลี้ยงลูกด้วยตัวคนเดียว5คนด้วยการทำกุยช่าย ก็เลยเหมือนกับว่าเหมือนเป็นแรงบันดาลใจในการเปิดร้าน
แสดงว่าร้านนี้สูตรของร้านเนี่ยครับก็มีมานานแล้วกี่ปีแล้วนะครับ
ประมาณ ถ้าโดยรวมๆแล้วเนี่ยน่าจะเกือบ100 ปีเพราะว่า
100 ปี
ของอะตามจริงเนี่ยมันเป็นลักษณะโน้ตฮาวที่ตกทอดมาตั้งแต่รุ่นของอาเหล่ามา ก็คือเขาตั้งแต่รุ่นที่หนึ่งเลยแต่อาม่าเนี่ยเป็นรุ่นที่สองที่ว่าทำเป็นอาชีพ
กุ้ยช่ายที่ผมจะได้ทำวันนี้ก็คือเป็นสูตรของอาม่าแท้ๆเลยแต่ว่าพี่โจ๊กตอนนี้ก็พี่โจ๊กก็บริหารร้านทำทุกอย่างเองหมดเลย
ใช่ใช่ครับ ครับผมใช่ฮะ
แล้วกุ้ยช่ายที่ตอนนี้มีนี่มีทั้งหมดกี่รสชาตินะครับ
ตอนนี้จะมีทั้งหมด6ไส้ด้วยกันฮะจะมีเป็นไส้ผักหน่อไม้มันแก้วไส้เผือกกะหล่ำปีแล้วก็ข้าวเหนียวฮะ
นอกจากกุ้ยช่ายแบบนี้ก็ยังมีกุ้ยช่ายทอดด้วยถูกไหมครับ
ใช่ฮะใช่ฮะจะมีเป็นกุ้ยช่ายแบบสี่เหลี่ยมทอดฮะ
ปกติ กุ้ยช่ายสี่เหลี่ยมทอด
แต่คือคนไทยเวลาเรียกเขาจะเรียกเป็นกุ้ยช่ายเปื่อยแต่ถ้าเป็นภาษาจีนเนี่ยเขาจะใช้เป็นโชยจีกล้วย
โชยจีกล้วย
ใช่ใช่ครับ
โอเคมันเหมือนเรียนภาษาจีนอีกรอบหนึ่งครับโอเค วันเนี้ยพี่โจ๊กอยากแนะนำเมนูไหนให้ผมได้ลองชิม
ทางร้านอยากจะแนะนำเป็นกุ้ยช่ายทั้ง6ไส้เลยแล้วก็อาจจะแนะนำเป็นโชยจีกล้วยกับโชยจีกล้วยทรงเครื่องที่ว่าแตกต่างจากข้างนอก
แล้วก็เมื่อกี้ผมได้ยินจากทีมงานมาบอกมีกาแฟด้วย
ที่บ้านเนี่ยมี2ธุรกิจกุ้ยช่ายเนี่ยจะเป็นธุรกิจบ้านแม่แต่ถ้ากาแฟเนี่ยเป็นธุรกิจบ้านพ่อแต่พอดีหลานเปิดร้านก็เลยเอามารวมกันอยู่ในร้านเดียวกัน
อือหือ
ครับผมก็เลยมีทั้ง2ธุรกิจอยู่ในร้านเดียวกันกาแฟตาช้างของที่บ้านเอง
ได้ครับได้เลยงั้นเดี๋ยวผมรอชิมเลยครับ
ครับผม ได้เลยครับผมยินดีครับ
ได้นะผมขอนั่งผมนั่งรอตรงนี้นะครับ
ได้ครับ
ได้ครับ
โอเค
รสชาติไทย
พี่โจก็บอกเราว่าประวัติความเป็นมาของร้านเนี่ยก็มาจากคุณปู่คุณย่าก็ทั้งสองอย่างพอมารวมกันก็เป็นร้านกาแฟด้วยแล้วก็เป็นร้านกุ้ยช่ายด้วยขอแนะนำเมนูหนึ่งก่อนนะครับอันนี้เราเรียกว่าโซจิกล้วยอันนี้เป็นตัวทรงเครื่องครับแล้วก็อันนี้เป็นโซจิกล้วยเหมือนกันก็จะเป็นจริงๆก็คือแป้งกุ้ยช่ายที่เอามาหั่นเป็นแผ่นแผ่นแผ่นแล้วก็อันนี้คือกุ้ยช่ายนะครับก็คู่แรกเนี่ยก็คือกุ้ยช่ายแบบปกติเลยอันต่อมาครับทำมาจากกะหล่ำปีครับคู่ที่3ตรงนี้ตึ๊ดตึ๊ดก็จะทำจากมันแก้วต่อมา2อันนี้นะครับทำจากข้าวเหนียว แล้ว2อันนี้ก็จะทำมาจากเผือกสุดท้ายนะครับ2อันนี้ก็ทำมาจากหน่อไม้ครับก็จะรวมมาทั้งหมดเนี่ย6ไส้ซึ่งเป็น6ไส้เนี่ยเป็นเมนูเป็น signature ประจำร้านซึ่งถ้าใครมาก็แนะนำอยากให้สั่งทั้งหมด6อันนี้ ซึ่งความพิเศษของแป้งที่ใช้ในการทำกุ้ยช่ายของที่ร้านเนี่ยครับก็จะเป็นแป้งที่เขาโม่เองหรือทำมือซึ่งแป้งทำมือเนี่ยทำมาจากแป้งใบข้าวซึ่งก็คือพี่โจ๊กหรือครอบครัวของเขาเนี่ยครับก็โม่เองทำมือเองเพื่อทำให้มันออกมาเป็นแป้งกุ้ยช่ายแบบนี้เดี๋ยวผมขอเริ่มที่กุ้ยช่าย original เลยดีกว่าอันนี้ผมขอลอง test แบบไม่จิ้มก็คืออยากรู้เลยว่าแป้งที่ทำจากใบข้าวมันเป็นยังไง ใบเนี่ยครับที่อยู่ข้างในคือผมว่าเขาไปผัด กับซอสของทางร้านมาในมุมมองของผมเลยผมมองว่ามันไม่เหม็นมันไม่ได้กลิ่นติดปากขนาดนั้นมันทานได้เรื่อยๆแต่เดี๋ยวขอลองอีกคำหนึ่งแบบจิ้มครับ ตัวรสชาติเนี่ยจะออกเผ็ดเค็มและเปรี้ยวแต่ว่าในตัวของกุ้ยช่ายอะครับมันจะมีรสชาติออกหวานๆของตัวผักมันอยู่แล้วแล้วพอมารวมกัน3อย่างก็จะเป็นเผ็ดเค็มเปรี้ยวแล้วก็หวานสี่อย่างนี้พอมารวมด้วยกันมันก็เป็นรสชาติหนึ่งที่คือผมไม่แน่ใจจะอธิบายยังไงนะอาจจะต้องมาลองกันเองมันทานได้เรื่อยๆมันไม่เหม็นนะครับมันเนี่ย คือผมพูดไปผมก็เผลอจิ้มไปอีกก็ เราอาจจะชิมไม่ได้ทั้งหมดเนาะแต่ว่า ผมจริงๆมีไส้ในใจที่ตัวเองชอบด้วยอยู่แล้วหน่อไม้อันนี้ผมก็จะลองแบบไม่จิ้มเหมือนกัน เหมือนเขาน่าจะใช้ซอสเดียวกันในการผัด รสชาติของหน่อไม้เวลาทานนะครับมันจะรสชาติใกล้ๆกัน กับตัวกุ้ยช่ายแต่หน่อไม้อย่างที่บอกครับมันไม่ได้เหม็นปากอะไรอยู่แล้วแล้วตัวแป้งอ่ะยังสร้างสังเกตตอนเห็นผมจิ้มนะมันจะออก นิ่มๆดึงๆจะพูดยังไงดีอ่ะ
เหนียวนุ่มลื่นคอ
มันเหนียวนุ่มเลื่อนใช่มันเหนียวนุ่มอ่ะมันเหนียวแล้วมันก็ texture มันนุ่มแล้วมันไม่เละคือร้านนี้ออกแบบมาเป็นคาเฟ่ด้วยแล้วก็อันนี้ก็เป็นกาแฟครับก็ชื่อกาแฟยุ่งฮะฮวดหรือที่เรียกว่ากาแฟตราช้างเดี๋ยวลองชิมดูครับ คล้ายๆโอเลี้ยงหน่อยๆเนี่ยอันนี้คือถ้าเกิดมุมมองผมนะผมมองว่ามันเหมือนโอเลี้ยงหน่อยๆแล้วก็จะบอกว่ามันคล้ายๆอเมริกาโน่ใส่น้ำตาลก็เชิงนั้นแนะนำว่าต้องมาลองเองดีกว่าคือมันเป็นกาแฟประจำตระกูลแล้วก็เป็นสูตรที่คุณปู่เขาคิดขึ้นมาอย่างกุ้ยช่ายนะครับก็คือกุ้ยช่ายที่เราเห็นอยู่เนี่ยครับเขาก็จะแบ่งขายเป็นชิ้นซึ่งในภาษาของอาหารเราเรียกกุ้ยช่ายเป็นใบ กุ้ยช่ายนะครับจะตกใบละ 12 บาท ซึ่งที่เนี่ยจะมีเสิร์ฟ 2 แบบด้วยครับ ก็คือเราสามารถสั่งเป็นชิ้นเดียวๆได้นะ ถ้าเกิดเราอยากทานนิดเดียว โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเรามาลองโซยจีก๊วย ซึ่งอันนี้เป็นโซยจีก๊วยทรงเครื่อง คือถ้าดูเผินๆมันจะมีผัดกับไข่ด้วย อันนี้คือ texture ของความกรอบของมันจะอยู่ด้านข้างนะครับ อันนี้ก็คือแป้งกรอบที่เขาทอด แล้วข้างในเนี่ยมันจะเป็นเนื้อแบบนิ่มๆละมุนแล้วกัน เป็นไงเดี๋ยวลองชิมดูครับ คือรสชาติมันจะออกแบบจริงๆสำหรับผมมันคล้ายๆขนมประกาศนะ แต่ texture ของมันมันคือกุ้ยช่ายจริงๆ และที่สำคัญมันกรอบมาก คือคำว่ากรอบของผมคือไม่ได้กรอบแบบแข็งไปเลยนะ คือมันกรอบแต่ข้างในมันนุ่ม ซึ่งตรงเนี้ยผมมองว่ามันเป็นจุดเด่นของซอยจีกล้วย ซึ่งอาจจะเป็นสูตรแล้วการใช้แป้งของทางร้าน แล้วพอเอามาทอดนี่แหละครับ มีเครื่องเคียงต่างๆแบบนี้ครับหน้าตาก็คล้ายๆกันแล้วรสชาติอ่ะคืออันจริงๆมันกุ้ยช่ายสำหรับผมมันเหมือนสำหรับคนอื่นมันจะเหมือนของทานเล่นนะแต่พอมาทานในชุดเซตแบบเนี้ยมันดูเป็นอาหารจานหลักที่อร่อย เดี๋ยวไปอีกจานหนึ่งนะครับก็ขอบอกก่อนเลยว่าจานเนี้ยถ้าเกิดจะสั่งก็จะตกอยู่ที่ 70 บาทครับ แล้วก็จานสุดท้ายของเราก็คือโซยจีกล้วยแบบดั้งเดิม ก็เดี๋ยวขออนุญาตลองเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตแบ่งเป็นครึ่งหนึ่งแล้วกัน อันแรกเนี่ยเดี๋ยวผมลองแบบไม่จิ้ม โซยจีกล้วยเนี่ยครับ texture ของมันจะคล้ายๆกับแบบทรงเครื่องเลย ก็คือแต่ว่าตัวพริก texture ของมันเราจะเห็นถึงความกรอบ แล้วเนื้อข้างในมันก็จะออกเป็นคล้ายๆแป้งนุ่มๆ รสชาติของอันเนี้ยครับมันจะออกจืดๆมีความกรอบ texture กรอบ แล้วผมว่ามันกรอบกว่าทรงเครื่อง ด้วยความที่เราไม่ได้เอาไปผัด ถ้าเกิดเราชอบแบบ plain ๆก็แนะนำตัวนี้ ซึ่งจานเนี้ยครับจะอยู่ที่ 50 บาท แล้วก็ผมว่าราคาไม่แพงซึ่งได้ขนาดนี้เลย ถ้าใครมาเดินตลาดพลูแล้วก็ร้อนหรืออะไรก็ตามก็สามารถมานั่งพัก แล้วมานั่งทานกุ้ยช่ายได้ ผมว่ามันคุ้มค่าแล้วก็คุ้มค่าที่จะได้ลองกับร้านนี้ครับ จริงๆร้านนี้มีประวัตินานมาก อยากให้ทุกคนได้มาลองกันครับ
รสชาติไทย
อยากจะแนะนำอาหารหนึ่งที่อยู่ที่ตลาดพลูซึ่งก็คือขนมเบื้องยวน ก็ของคุณน้าชื่อสุอาภานะครับ ก็เป็นขนมเบื้องหนึ่งที่ถ้าเกิดเรามาตลาดพลูเราไม่ได้ทานผมว่ามาไม่ถึง สวัสดีครับน้าสู่พี่เปิ้ลสวัสดีครับ ก็นี่ก็คือขนมเบื้องยวนใช่ไหมครับ อันนี้เปิดมานานแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
30 กว่าปีแล้วค่ะ
โอ้ 30 กว่าปี ก็คือตั้งแต่เปิดมาถึงนี้เราอยู่ตรงนี้ตลอดเลยใช่ไหมครับ
ก่อนหน้านี้เคยไปขายที่บางปะกบางปะแก้ว
อืม
บางเกาะบางปะแก้ว ขายอยู่แค่แป๊บเดียว ลูกยังเล็กก็กลับมาดูแลเลี้ยงลูก แล้วจนตอนหลังถึงจะมาเริ่มทำใหม่
แต่วันนี้เราเปิดตอนบ่ายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เปิดถึงกี่โมงครับเนี่ย
เปิดบ่าย 2ถึง 2 ทุ่ม
งั้นเดี๋ยวผมขอที่หนึ่งขนมเบื้องยวนครับอยากลอง
ได้
ได้ อันนี้คือขนมเบื้องยวนแบบนิ่มนะครับก็หลังที่เห็นผมขออนุญาตแบะให้ดูเลยดีกว่าข้างในอะครับ มันก็จะมีถั่วงอกมีถั่วลิสงมีหน้ากุ้งมีเต้าหู้แล้วก็มีต้นหอมนะครับก็ในทั้งหมดเนี่ยครับอันนี้คือหน้าขนมเบื้องยวนแบบนิ่มเดี๋ยวผมลองชิมให้ดูจริงๆเนี่ยครับมันจะมีน้ำจิ้มด้วยเดี๋ยวผมให้ทีมงานช่วยราดให้ดีกว่า งั้นเดี๋ยวลองกันเลยครับไหนๆก็ราดมาแล้วเราก็ต้องทานแตงกวาด้วยเนาะ คำแรกมันมีหลายรสมันมีหลายรส ซึ่งแต่ละผมรสชาติมันก็คล้ายๆไข่เจียวแล้วพอเราราดน้ำจิ้มของเขาอะครับรสชาติของน้ำจิ้มมันก็ได้คล้ายๆกับน้ำจิ้มอาจาดครับน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะแล้วก็ผสมกับน้ำจิ้มปอเปี๊ยะมันจะออกหวานๆเปรี้ยวๆหน่อยแต่มันจะมีความหวานนำจุดเด่นของร้านเนี่ยที่เราเลือกมา1คือน้ำมันที่นี่ใช้น้ำมันหมูในการทำก็ถ้าเกิดใครเป็นฮาลาลก็เตือนไปก่อนครับแล้วก็ part 2เลยคือเขาใช้เตาถ่านซึ่งการทำแบบเตาถ่านเนี่ยเราน่าจะรู้อยู่แล้วว่าตัวเตาถ่านเวลาเราใช้เตาถ่านในการทำอาหารอะไรก็ตามครับมันจะมีกลิ่นหอมของเตาถ่านขนมเบื้องตัวนี้มันก็จะมีกลิ่นหอมนั้นหน้านิ่มนะครับมันจะอยู่ที่50 บาทแต่ว่าเดี๋ยวเราลองหน้าที่เป็นหน้ากรอบด้วยอันนี้คือขนมเบื้องยวนแบบกรอบนะครับอันนี้เราราดน้ำจิ้มเรียบร้อยแล้วขนมเบื้องตัวนี้ผมแนะนำให้ทานแบบราดน้ำจิ้มเพราะว่าไม่งั้น texture มันจะออกจืดไป แต่ว่าเนี่ยเราลองชิมดูครับ
เป็นไงคะ
ร้อนครับร้อนครับ แต่ว่าอร่อย แนะนำว่าสั่งแล้วทานเลยถ้าเป็นแบบกรอบนะคือเราเวลาทานนะครับมันจะได้เรื่องของความกรอบของขนมเบื้องอย่างผมอ่ะ ผมชอบทานหน้ากุ้งอยู่แล้วผมก็ได้ตักหน้ากุ้งเยอะๆ เปรียบเทียบทั้งสองแบบแบบนิ่มอ่ะมันจะทานง่ายครับแบบกรอบอ่ะ อร่อยกว่า พูดตรงๆมันอร่อยกว่าจริงๆ คือแบบนิ่มอะ texture ของการทานอะมันนิ่มทุกอย่างเลยมันเลยแบบไม่มีอะไรแบบ ให้มันเพลินกับการทานอะแต่ว่าแบบกรอบเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังตัวแป้งมันจะออกกรอบเคี้ยวแบบกรุบๆเลยคล้ายๆแป้งโรตีด้วยซ้ำ แล้วก็พอมีหน้ากุ้งทานกับน้ำจิ้มหวานๆสุดยอดสุดยอด อยากให้ลองมาทานมากเลยเป็นร้านที่ผม recommend มากๆแล้วมันเป็นอาหารที่หาทานยากด้วยในไทยคือผมว่ามีไม่กี่ร้านนะที่ทำเป็นและทำอร่อยขนาดนี้ยังไงถ้าเกิดผ่านมาตลาดพลูอย่าลืมไปร้านนี้นะครับเดี๋ยวไปร้านอื่นกันต่อเลยครับ
รสชาติไทย
โอเคก็ตอนนี้ช่วงบ่ายแก่ๆแดดกำลังแรงนะครับเราก็ขออนุญาตมานั่งพักที่ร้านนึงก่อนซึ่งก็คือร้านไอติมร้านนี้ชื่อว่าร้านไอติมไข่แข็งหมวยหลีสวัสดีครับอันนี้พี่หมวยเลยใช่ไหมครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อหลีค่ะ
ชื่อหลีชื่อหลีโอเค
ค่ะ
ก็ชื่อร้านเนี่ยหมวยหลีก็มาจากชื่อเรา
ชื่อสองคนพี่น้อง
อ๋อพี่แต่ว่ามีพี่ชื่อหมวย
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วร้านเนี่ยครับเราทำไอติมไข่แข็ง
จ้ะมีไอติมไข่แข็งมีน้ำแข็งใสค่ะ
น้ำแข็งใสสองอย่าง
จ้ะ ใช่ค่ะ
โอ้แสดงว่าเมนูที่คนสั่งเยอะที่สุดก็น่าจะเป็นไอติมไข่แข็งใช่ไหมครับ
ไอติมไข่แข็งค่ะแล้วก็น้ำแข็งใส
โอเคได้งั้นผมขอลองถ้วยหนึ่งเป็น
ได้ค่ะได้ค่ะ
อย่างละถ้วยเลยดีกว่าทั้งไอติมไข่แข็งและน้ำแข็งใส
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับ
รสชาติไทย
ก็ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านไอติมไข่แข็งนะครับซึ่งก็คือเขาจะขายไอติมไข่แข็งด้วยแล้วก็มีน้ำแข็งใสด้วยซึ่งราคาของถ้วยนี้นะครับที่ผมถืออยู่ที่35 บาทถ้าเราจะใส่เครื่องอะไรเพิ่มเนี่ยมันจะบวกไปทีละ5 บาท35 40 45 50และก็ถ้าเกิดใส่ไข่พิเศษ 1-2 อย่างเนี่ยอยู่ที่60 บาทครับ นี่เดี๋ยวผมขอลองชิมเลยไอติมไข่แข็งนะครับมันน่ารสชาติเป็นยังไง รสชาติมันจะมี texture ของความเป็นไข่อยู่ข้างบนต้องบอกก่อนวิธีการทำเขาจะใช้ไข่แดง egg yolk ครับเอาไปราดข้างบนเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็อาจจะใช้เป็นมีดหรืออะไรก็ตามปาดหน้าให้มันเรียบกับตัวน้ำไอติมหลังจากนั้นก็รอให้มันเย็นสักพักหนึ่งครับเพราะว่าพอมันเย็นเนี่ยมันจะลดกลิ่นคาวของไข่ออกไปแล้วเราก็จะได้เป็นไอติมไข่แข็งอันนี้ว่าอันนี้ผมสั่งแบบไม่ได้ใส่เครื่องอะไรเพราะว่าจริงๆผมชอบแบบ original อยู่แล้ว ทุกคนอาจจะคิดว่ามันเราใช้ไข่สดเนาะมันอาจจะคาวแต่ว่ารสชาติมันไม่คาว คือต้องบอกก่อนว่าพอมันแข็งพอไข่ egg yolk มันแข็งแล้วครับ รสชาติมัน ไม่คาวเลยแล้วก็พอมันผสมกับไอติมกะทิไอติมกะทิมันจะออกหวานมัน ซึ่งพอมันรวมกับไข่ซึ่งมันมีความมันอยู่แล้วอะมันเพิ่มให้ทำให้รสชาติของไอติมกะทิเนี่ยมันออก creamy มากขึ้นซึ่งอร่อยจริงๆผมว่าอร่อยมากเลยแล้วก็นอกเหนือจากไอติมผมก็สั่งไปอีกเมนูหนึ่งครับก็คือน้ำแข็งใสจริงๆอันนี้ผมตามใจพี่หลีเลยคือพี่หลีอยากทำน้ำแข็งใสหน้าอะไรผมยินดีหมดเลยเพราะว่าอย่างที่บอกคือคนไทยคู่กับของหวานแล้วผมก็คือหนึ่งในคนไทยเพราะฉะนั้นของหวานเนี่ย คือนิพพานสำหรับผมครับ
รสชาติไทย
โอเคครับก็เมื่อกี้เราทานไอติมไข่แข็งมาแล้วตอนนี้ก็ถึงคิวของน้ำแข็งใส น้ำแข็งใสที่นี่นะครับราคาอยู่ที่ผมสั่งนะคือ40 บาทก็จะเป็นน้ำแข็งใสสลิมมะพร้าวแล้วก็ทับทิมกรอบอันนี้คือส่วนผสมทั้งหมดจากที่ได้ยินมานะครับต้องบอกก่อนว่าน้ำแข็งใสที่นี่มันจะได้กลิ่นของควันเทียนเราชิมก่อนครับ สลิมเนี่ยชิมไปคำแรกรู้เลยว่าที่ร้านทำเองผมไม่แน่ใจนะแต่ผมโตมากับบ้านที่ทำขนมไทยอ่ะ ก็เลยพอนึกออกว่าโอเคอันนี้น่าจะเป็นสลิมที่ร้านทำเองเดี๋ยวลองไปถามพี่หลีดูอีกทีหนึ่งครับ ใช่ครับคือตัวน้ำกะทิอ่ะมันจะมีกลิ่นของควันเทียนจริงๆแล้วก็ ข้อดีหนึ่งที่ผมชอบเลยคือมันไม่หวานเกินไป มันทานได้แบบสบายๆแล้วก็ตัวรสชาติมันคลายร้อนได้ดีมากครับ ถ้าเราเห็นขาวๆนะครับที่อยู่ในช้อนผมเนี่ยอันนี้คือมะพร้าวซึ่ง texture ของตัวมะพร้าวเนี่ยมันจะมีสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่ามันแปลกดีก็คือตัวมะพร้าวอะครับมันจะไม่ได้ออกเป็นเคี้ยวกรุบๆมันจะออกเป็นนิ่มๆซึ่งพอมันทานกับเป็นของหวานแบบน้ำแข็งใสอะครับคือน้ำแข็งใสมัน เวลาทานแล้วมันละลายในปากอยู่แล้ว มัน made per order อะก็คือสั่งปุ๊บทำเลย มันก็เลยมันเป็นอะไรที่ว้าวสำหรับผมก็คือถ้ากลับมาอีกอะผมก็คงสั่งไอติมมาแข็งอย่างแรกอะครับ แล้วก็ส่วนน้ำแข็งใสจริงๆอะผมว่ามันเป็นอะไรที่ควรลอง เพราะว่าอย่างที่บอกมันไม่หวานเกินไปซึ่งถ้าใครติดรสหวานผมว่า อาจจะสามารถน่าจะขอน้ำเชื่อมเพิ่มได้แต่ว่าผมชอบรสชาติแบบนี้อยู่แล้วครับ
รสชาติไทย
โอเคครับก็ตอนนี้เราอยู่กันช่วงบ่ายเกือบเย็นละซึ่งจุดนี้นะครับตอนช่วง4 โมงเย็นก็จริงๆช่วงนี้ก็เกือบจะ5 โมงละตอนนี้ร้านกระเพาะปลานายบ๊วยก็เริ่มมาตั้งแล้วครับจริงๆร้านนี้เป็นหนึ่งในร้านหนึ่งที่เราเลือกมาเพื่อที่จะมาชิมซึ่งกระเพาะปลานายบ๊วยเนี่ยครับเป็นกระเพาะปลาที่ใช้กระเพาะปลาจริงๆร้านนี้เปิดมามากกว่า85 ปีละร้านนี้ขายตั้งแต่ชามละ1 สลึงเดี๋ยวเราจะไปชิมกัน
รสชาติไทย
ก็ตอนนี้เราก็มาต่อแถวอยู่กับเจออนะเจออครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วร้านนี้ก็คือเปิดมาตั้งแต่สมัย 85 ปีที่แล้ว
อาม่าแล้วค่ะค่ะ
โหก็คือขายตั้งแต่ชามมา1
แต่อาม่า
สลึงเลยครับ
ใช่แล้วตกมารุ่นหลานแล้ว
อันนี้คือรุ่นหลานใช่ไหมเมนูพิเศษของร้านมีอะไรบ้างครับ
ค่ะ มีทุกอย่าง65 75 85
ผมขอจานหนึ่งเจ๊จัดเลยอะไรก็ได้
พิเศษเลยนะ
พิเศษได้เลยครับงั้นเดี๋ยวผมรอชิมเลยดีกว่า
ค่ะได้เลย
ได้ครับ
ค่ะนั่งเลยค่ะ
ที่นี่จะเป็นกระเพาะปลาอยู่ที่ตลาดพลูเหมือนกันอันนี้จะใช้เป็นกระเพาะปลาแท้ๆซึ่งหน้าตา texture มันจะประมาณนี้อย่างที่เห็น มันจะมีร้านหนึ่งที่ตลาดพลูนะครับเขาใช้เป็นหนังหมูซึ่งอันนั้น texture หรือสีของมันจะออกเป็นสีน้ำตาลหน่อยๆแต่ว่าอันนี้จะออกเป็นสีขาวใสๆนะครับมันจะหยุ่นๆนิ่มๆเดี๋ยวผมขอลองชิมก่อนนะครับ ในกระเพาะปลามันมีน้ำของน้ำกระเพาะปลาอยู่ซึ่งพอเรากัดไปปุ๊บเหมือนน้ำมันก็ออกมา ซึ่งตัวนี้มันเป็นส่วนหนึ่งที่ผมแบบเมื่อกี้ชิมเข้าไปแล้วรู้สึกอึ้ง แล้วก็มันเป็นอะไรที่แปลกดีแล้วก็จริงๆปกติกระเพาะปลาที่ดีอะครับมันควรเป็นชิ้นแบบนี้อยู่ละแล้วก็ลักษณะมันจะไม่เละเราสามารถทานเป็นคำได้ มันจะเป็นกระเพาะปลา original แท้ๆตรงที่ ไข่เขาจะใช้เป็นไข่นกกระทา แล้วก็ ที่สำคัญ เนื้อสัตว์ที่เขาให้มาเนี่ยขออนุญาตช้อนขึ้นมาเลย คือสะโพกไก่ ซึ่งเป็นกระโพกไก่ทั้งชิ้นเนื้อไก่ที่ดีคือเนื้อไก่ที่มีหนัง แต่ว่านี่ก็คือมาเป็นอันเลย นี่ครับ
ชูให้กล้องดูหน่อยก็ได้
อันนี้คือ นี่ได้เลย อันนี้คือไก่ อันนี้คือไก่ในกระเพาะปลานะครับอันนี้คือส่วนสะโพก นี่ ชิ้นมันค่อนข้างใหญ่แต่ว่า ผมว่ามั่นใจว่าอร่อยแน่นอน
ในนี้ก็จะมีวัตถุดิบอย่างอื่นอีกอย่างเช่น อันนี้ก็จะมีเกินมีเลือด แล้วก็มีเห็ดหอม มีหน่อไม้
จานที่ผมสั่งเนี่ยครับราคาอยู่ที่85 บาทก็คือใส่ทุกอย่างเลยเป็นพิเศษไปเลยรู้สึกคุ้มนะเพราะว่า คือไก่เราก็ได้ทั้งชิ้นแล้วก็บาง วัตถุดิบอะครับอย่างเช่นเกินหรือว่าเลือดเนี่ยคือเขาหรือว่ากระเพาะปลาเองคือให้มาเต็มที่มากแล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งก็คือเห็ดหอม ซึ่งเห็ดหอมเนี่ยครับให้มาเป็นชิ้นเลยเท่าที่เห็นชิ้น ไม่ได้ใหญ่มากพอดีคำเดี๋ยวชิมเห็ดให้ดูครับ นุ่มมากสิ่งหนึ่งที่ผมคิดนะก็คือเขาน่าจะตุ๋นด้วยกันนานพอสมควรทำให้ตัวเห็ดตัวไก่เนื้อสัตว์หรือวัตถุดิบต่างๆครับพอมันมาอยู่ในจานกระเพาะปลาเนี่ยรสชาติมันออกนุ่มแล้วก็ออกละมุนลิ้น นี่อันนี้คือตับครับก็คือ อันนี้ก็เป็นวัตถุดิบหนึ่งซึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตอันนี้ชิ้นมันค่อนข้างใหญ่มากเลยเดี๋ยวขออนุญาตตัดเป็นชิ้นเล็กๆดีกว่าเพราะว่าจะได้ทานง่ายๆคือตับเนี่ยมันจะมีรสชาติของตับอยู่แล้วสำหรับผมเป็นคนที่ชอบกินตับปิ้งมากๆต้องบอกไว้ก่อนนะเป็นคนที่ชอบกินตับปิ้งกับข้าวเหนียวสาเหตุที่เราทานเพราะตับปิ้งอ่ะมันนุ่มแต่ว่าอันนี้นุ่มกว่าให้เรานึกถึงเรากินตับแล้วแบบรสชาติมันออกนุ่มๆเนี่ยเหมือนผมตัดเมื่อกี้แค่เอาส้อมจิ้มนิดเดียวก็แยกออกจากกันเลยแล้วมันไม่แตกด้วยนะ เนี่ย ซึ่งอร่อยมากครับ ร้านนี้ครับจะเปิดตอน4 โมงผมแนะนำเลยว่าถ้ามาตอนเย็นให้ลองมาทานร้านนี้ก่อนมันอร่อยครับแล้วก็เป็น the best ของกระเพาะปลาเลยถ้าเกิดอยากรู้ว่าร้านนี้ popular ขนาดไหนก็ลองมองข้างหลังผมครับ นี่คือจำนวนคนที่มาต่อแถวร้านเขาเป็นร้านที่มีคนต่อแถวเยอะที่สุดละมั้งในช่วงบ่ายที่ผมมาถ่ายวันนี้ครับยังไงก็ผมคิดว่าตอนนี้ก็ช่วงเย็นแล้วกำลังหิวพอดีคิดว่าน่าจัดการชามนี้ได้หมดคนเดียวก็เดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีร้านหน้านะครับขอตัวทานก่อนครับ
รสชาติไทย
เมื่อกี้เราก็ทานกระเพาะปลาไปค่อนข้างอิ่มเลยจริงๆนะครับตอนตลาดพลูช่วงเย็นเนี่ยมันจะมีอาหารเยอะมากซึ่งอาหารต่างๆเนี่ยเขาจะเริ่มมาตั้งเรียงกันในโซนแถวๆร้านข้าวหมูแดงนั่นแหละครับช่วงเย็นเป็นต้นไปแต่ว่ามันมีร้านหนึ่งที่ทีมงานบอกผมมาตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วว่าไม่ว่ายังไงก็ตามก็ต้องมาลองทานจริงๆมันเป็นขนม ซึ่งมันก็คือขนมโตเกียวซึ่งร้านของเขานะครับเราเรียกว่าโคตรโตเกียวชาโค สวัสดีครับลุงศรี
สวัสดีครับ
อันนี้คือโตเกียวเนี่ยเราใช้แป้งเป็นแป้งชาโคใช่ไหมครับผมเห็นป้ายหน้าร้าน
ครับผม ครับผม
อ๋ออันนี้ลุงมีเมนูอะไรนำเสนอผมดีครับเนี่ย
มีครีมมีสังขยามีเผือกครับ
อ๋อแล้วก็เราก็มีหน้าธรรมดาด้วยใช่ไหมครับหน้าไส้กรอกหน้าหมู
หน้าธรรมดามีไส้กรอกไก่ครับมีเผือกมีข้าวโพดมะพร้าวจ้า
ได้ครับงั้นผมขอลองไส้กรอก
มีหมดเลย ครับ
ผสม
รสชาติไทย
ได้แล้วครับ
ขอบคุณครับ อันนี้คือโตเกียว ซึ่งตรงชื่อไหมโคตรโตเกียว ชาโคเป๊ะ อันนี้คือไส้อันนี้นะครับก็จะมีไส้กรอกแล้วมีไข่ทรงเครื่องเรียกว่าบูริโต้ ขอลองก่อนนะ อร่อยอร่อยในนี้นะครับก็จะมีไก่สับนะครับอันนี้ลุงสั่งมาบอกก็เป็นฮาลาลก็คือฮาลาลทุกคนทานได้มีไส้กรอกมีไข่ มีรู้สึกว่าจะเป็นแม็กกี้แล้วก็พริกไทยแล้วก็มีซอสมะเขือเทศอยู่ในนี้ แล้วชิ้นเนี้ยทั้งหมดในชิ้นหนึ่งนะครับคือ20 บาท นอกเหนือจากนั้นน่ะชิ้นเล็กๆชิ้นละ5 บาทหมดเลยแต่แนะนำก็คือสั่งเป็นชุดนะครับชุดละ4ชิ้นก็20 บาท คำอ่ะ อันนี้ก็โดนไส้ละคือไส้ข้างในพอมันได้รสชาติของมะเขือเทศด้วยซอสมะเขือเทศด้วยแล้วก็ตัวหมูอะครับมันจะออกแบบเค็มเปรี้ยวผสมกันเนี่ยมันคือโตเกียวที่เราทานตอนเด็กๆว่าอร่อย
มากครับ
แนะนำนะครับก็ช่วง4 โมงเป็นต้นไป
ครับ
มาทานโคตรโตเกียวของลุงได้นี่คือลุงศรีนะครับถ้าเดินผ่านก็แวะมาทานได้เลยอันนี้คือโตเกียวใส่ไข่นะครับแต่ว่าถ้าใส่ใจก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งครับ
君の虜になってしまえばきっと。
ของคาวไปละเดี๋ยวลองไส้ของหวานอีกไส้หนึ่งอันนี้คือไส้ข้าวโพดมะพร้าวครับผมลองกัดให้ดูก่อน คือไส้เนี่ยไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มเลยมันหวานของมันอยู่แล้ว
รสชาติไทย
ก็ตอนนี้ก็อิ่มมากเลยสำหรับวันนี้เพราะว่าเราทานชิมกันมาหลายร้านด้วยซ้ำยังไงตลาดพลูเนี่ยเป็นตลาดหนึ่งที่ผมจะกลับมาซ้ำอีกนะและทุกร้านก็อร่อยเหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นเราห้ามใจไม่ได้เราก็เลยทานหมดทุกร้านเลยแล้วก็ทานหมดจานด้วยยังไงก็ตามนะครับถ้าเกิดมีใครอยากจะแนะนำร้านอาหารอะไรก็ตามที่ตลาดพลูเนี่ยสามารถพิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้เลยแล้วเราจะกลับมาซ้ำที่ตลาดพลูนี้อีกแน่นอนครับยังไงก็ตามฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจรสชาติไทยด้วยขอบคุณมากครับเราไว้เจอกันใหม่ EP หน้าเราอาจจะไปที่ไหนแล้วพบกันครับ